ในวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเมนู จัดการ จัดการเวลาเข้างาน เวลาเข้าออกพนักงาน สถานะเวลาเข้าออกค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่สามารถดูบันทึกเวลาเข้าออกของพนักงานได้ค่ะ โดยสามารถตรวจสอบเวลาเข้างาน เวลาออกงาน และชั่วโมงการทำงานตามวันที่และตามพนักงานได้ค่ะ เมื่อคลิกค้นหาด้านบน ก็สามารถที่จะกำหนดเงื่อนไขการค้นหาต่างๆได้ โดยอาจจะเลือกดูเฉพาะพนักงานบางคน หรือดูเฉพาะบางแผนก แล้วกดค้นหา เอฟ แปด เพื่อตรวจสอบเฉพาะรายละเอียดตามที่กำหนดในเงื่อนไขการค้นหาได้ค่ะ และหากต้องการเพิ่มหัวข้อในรายงานเพิ่มเติม ให้คลิกที่ตัวเลือกมุมขวาบน การตั้งค่าแบบฟอร์ม รูปแบบใหม่ ตั้งชื่อแบบฟอร์ม แล้วกดบันทึก หากต้องการเพิ่มหัวข้อสำหรับแสดงเวลาสายของพนักงาน ให้คลิกที่หัวข้อใดหัวข้อหนึ่ง แล้วเลือกเพิ่ม ทีนี้เราจะเพิ่มหัวข้อปรับแต่ง เพื่อนำมาตั้งค่าให้สามารถแสดงเวลาสายของพนักงานได้ค่ะ จากนั้นคลิกที่หัวข้อปรับแต่งที่เพิ่มเข้ามา เลือกตั้งค่า แล้วกำหนดชื่อหัวข้อใหม่เป็นเวลาสาย จากนั้นเลื่อนมาด้านล่างสุด คลิกตั้งค่าที่ค่าเริ่มต้น แล้วตั้งค่าเงื่อนไข และกำหนดสูตรดังต่อไปนี้ค่ะ จากนั้นกดปุ่มใช้ กดใช้อีกครั้ง และกดบันทึกแบบฟอร์มได้เลยค่ะ หลังจากสร้างแบบฟอร์มเรียบร้อยแล้ว เมื่อคลิกค้นหาด้านบน ให้เลือกแบบฟอร์มที่อยู่ด้านหน้าปุ่มค้นหา เอฟ แปด ด้านล่าง แล้วกดค้นหา เอฟ แปด อีกครั้ง ก็จะสามารถดูรายงานจากแบบฟอร์มที่ตั้งค่าเอาไว้ได้แล้วค่ะ ต่อมาคือเมนูการมาสายค่ะ โดยเป็นเมนูรายงานที่สามารถดูสถานะการมาสายของพนักงานได้ค่ะ ถ้าหากว่าเวลามาตรฐานหรือเกณฑ์การมาสายของพนักงานแต่ละคนมีความแตกต่างกัน ก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้ที่ การปรับแต่งผู้ใช้ องค์ประกอบ ตั้งค่าฟังก์ชัน แท็บจัดการ ตั้งค่าเวลาทำงาน จะสามารถสร้างเวลาทำงานช่วงต่างๆเอาไว้ได้ค่ะ แล้วไปที่จัดการ บัญชีเงินเดือน ลงทะเบียนพนักงาน คลิกที่ ไอ ดี พนักงานที่ต้องการจะตั้งค่า ไปที่แท็บข้อมูลพนักงาน แล้วตั้งค่าชั่วโมงทำงาน โดยเลือกจากรายการเวลาทำงานที่ได้สร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ สำหรับเมนูรายงานต่อมาคือ เมนูสถานะการเข้าออกงานค่ะ ซึ่งเป็นรายงานที่แสดงข้อมูลรายละเอียดการบันทึกเวลาเข้าออกงาน ร่วมกับแสดงรายละเอียดจากการบันทึกเวลาเข้างานผ่านเมนูจัดการ จัดการเวลาเข้างาน บันทึกเวลาเข้างาน ที่เอาไว้สำหรับลงรายละเอียดการทำงานล่วงเวลา การลา การมาสาย และอื่นๆค่ะ เมื่อกดค้นหา ก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆ ทั้งเวลาเข้างาน เวลาออกงาน ชั่วโมงการทำงาน รายละเอียดการเข้างานว่าได้บันทึกเวลาเข้างานไว้อย่างไร รวมทั้งหมายเหตุที่จดบันทึกเอาไว้ค่ะ และเมื่อคลิกค้นหาด้านบน ก็สามารถที่จะกำหนดเงื่อนไขการค้นหาต่างๆได้ โดยอาจจะเลือกดูเฉพาะพนักงานบางคน หรือดูเฉพาะบางแผนก แล้วกดค้นหา เอฟ แปด เพื่อตรวจสอบเฉพาะรายละเอียดตามที่กำหนดในเงื่อนไขการค้นหาได้ค่ะ สำหรับรายงานต่างๆของเมนูเวลาเข้าออก สามารถคลิกปุ่มพิมพ์ด้านล่าง เพื่อพิมพ์รายงานออกมาได้ หรือดาวน์โหลดเก็บไว้ในรูปแบบ พี ดี เอฟ ได้ รวมถึงสามารถ Export ไฟล์ Excel ได้ผ่านปุ่ม Excel อีกด้วยค่ะ